เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของเราจะออกมานำเสนอสื่อเรื่องรูปคลี่ทรงเรขาคณิตนะคะ ซึ่งมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นายสุวพัฒน์ ลูขจี สอง นางสาวอภิสดาทองผา สาม นายเสกสรรรัตนราศี และดิฉันนางสาวเมธาวีจอทองค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำสื่อครั้งนี้นะคะ เพื่อให้เห็นรูปธรรมของรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ ที่คลี่ออกมานะคะ และเพื่อหาพื้นที่ผิวของรูปทรงเรขาคณิตสามมิติค่ะ รูปทรงเรขาคณิตสามมิติรูปแรกนะคะ ก็คือรูปปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ เราจะเห็นว่ารูปปริซึมสามเหลี่ยมที่เราเห็นถ้าในหนังสือนะคะ เขาก็จะวาดเป็นแบบสามมิติที่แบบเป็นเส้นทึบและก็เส้นปะ ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ทุกด้านว่าแต่ละด้านของรูปรูปทรงสามมิตินั้นเป็นอย่างไร เราก็เลยสร้างสื่อนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าทุกด้านมันเป็นยังไง และเมื่อเราคลี่รูปทรงสามมิติออกเนี่ย มันจะมีลักษณะอย่างไร และเมื่อนำมาประกอบกัน มันก็ยังเป็นรูปทรงสามมิติเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆลองดูทายดูเอาคะว่าถ้าเราคลี่รูปทรงสามสามมิตินี้ออกมา มันจะได้เป็นรูปลักษณะอย่างไรคะ มันมีได้กี่แบบ มันสามารถคลี่ออกมาแล้วมันมีแบบเดียวหรือมีหลายแบบ สองแบบหรือสามแบบเนี้ยค่ะ
อ่าอย่างเช่นรูปนี้ครับ ประกอบด้วยรูปอะไรบ้างครับ
สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม
เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ อ่า นี่นะครับ
จากรูปนี้นะคะ
เมื่อเราคลี่ออกมาแล้วนะครับ
จากรูปนี้นะคะ รูปปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าเราคลี่ออกมาแล้วเราจะเห็นว่ารูปปริซึมนะคะ มันจะมีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ และก็มีพื้นเอ่อมีด้านข้างนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ อันนี้ก็คือฐานนะคะ อันนี้คือฐาน อันนี้ก็คือฐานอะไรคะ
ฐานสาม
ฐานเป็นรูป เป็นรูปอะไรคะ
สาม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม พื้นที่เอ่ย และก็ด้านข้างเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ อ่า เวลาเราคลี่นะคะ รูปแรกเราจะได้เป็นแบบนี้ แล้วมันจะมีสามารถคลี่ออกเป็นรูปอื่นได้อีกไหมคะ ลักษณะอื่น เอาค่ะ
นี่
ถ้าสมมุติว่าเราเอาอ่าด้านฐานนะคะ มาอยู่ด้านเนี้ย เพื่อนๆว่ามันจะยังสามารถติดกันเป็นรูปสามเหลี่ยมปริซึมได้ไหมคะ
สามารถถ้าอันนี้
และก็ถ้าสมมติว่าอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ
กล้องอะไรจึงเห็น
และก็ถ้าเราหาพื้นที่ผิวข้างนะคะ พื้นที่ผิวข้างของปริซึมสามฐานสามเหลี่ยมนะคะ ก็คือความยาวรอบฐานคูณความสูงนะคะ ความยาวรอบฐานก็คือสามเหลี่ยม เรามีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ความยาวรอบฐานก็คือคืออะไรคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ความยาวรอบฐานของรูปสามเหลี่ยม
ความยาวรอบ สูตรเหรอ
ความยาวรอบฐานไม่ใช่พื้นที่นะคะ
ก็เอา
ก็คือความยาวรอบฐานก็คือมันมีสามด้านใช่ไหมคะ ก็คือเอาความยาวทั้งสามด้านมารวมกัน ก็จะได้ความยาวรอบฐานแล้วก็คูณความสูง ความสูงก็จะเป็นความสูงของตรงนี้ค่ะ
ก็คือเป็นความกว้างรูปสี่เหลี่ยม
ความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกนะคะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปวงกลมนะคะที่เท่ากันทุกประการนะคะ เมื่อเราคลี่ออกมานะคะก็ ก็จะได้รูปทรงอ่าก๊อปปี้ออกมารอสักครู่นะคะเมื่อเราคลี่ออกมานะคะ ก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยรูปวงกลมนะคะ ซึ่งเป็นฐานของมันนะคะ แล้วก็รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่ง พื้นที่ พื้นที่ผิวข้างนะคะ ก็คือ สอง พาย r คูณสูงนะคะ ซึ่งพายก็คือประมาณค่าได้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คือรัศมีของวงกลมนะคะ คูณกับความสูงนั่นเองนะคะ ค่ะ
อ่านะครับ รูปทรงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงกรวยนะครับ ซึ่ง ทรงกรวยเนี่ย ถ้าเรา มันจะเป็นฐานเนี่ยจะเป็นวงกลมใช่ไหมครับ อ่า เนี่ย แต่พอเมื่อเราคลี่รูปทรงกรวยออกมานะครับ ก็ อ่านะครับ นี่เพื่อถ้าเราคลี่ออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ สูตรการหาพื้นที่ของเรานะครับ ก็คือ pi r L นะครับ บวกด้วย pi r กำลังสองนะครับ ก็จะเป็นสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกรวยนั่นเองครับ โดยตัว L ตัวนี้นะครับ ก็จะคือความสูงเอียงของทรงกรวยนะครับ ก็คือ L สามตัวนี้ครับ
ต่อไปนะครับ รูปสุดท้ายก็คือรูปพีระมิดนะครับ ในที่นี้เราจะกล่าวถึงรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเราจะมาลองคลี่ดูครับว่ารูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ รูปพีระมิดครับ คุณสมบัติก็คือ จะมี จะประกอบด้วยฐานแล้วก็ประกอบด้วย รูปสามเหลี่ยมต่อกันเป็นยอดนะครับ ซึ่งฐานเราไม่จำกัดว่าจะเป็นฐานอะไรครับ อาจจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมและรูปหลายเหลี่ยมครับ แต่ถ้าเป็นฐานวงกลมก็จะกลายเป็น เป็นรูปกรวยนั่นเองนะครับ ซึ่งในรูปนี้ครับเราสามารถคลี่มาแล้วครับ เห็นไหมครับ จะประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็ มียอดเป็นสามเหลี่ยมประกบกัน แล้วก็กลายเป็นพีระมิดได้นะครับ ซึ่งในการคลี่ของเราครับ เราสามารถคลี่ได้หลายแบบครับ เช่นแบบที่แบบที่หนึ่งนะครับ ฐานสี่เหลี่ยมจะอยู่ด้านข้างนะครับ แต่เมื่อเรานำมาประกบกันก็จะเป็นรูปพีระมิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปรูปที่สองนะครับ ฐานสี่เหลี่ยมจะอยู่ด้านตรงกลางนะครับ ซึ่งเมื่อเรามาประกอบกันก็จะเป็นรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายคือฐานจะอยู่ ตรงกลางเลยนะครับ และมีด้านประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสี่ด้านนะครับ ซึ่งสื่อตัวนี้นะครับเราสามารถใช้ประกอบการสอนในเรื่องของการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดได้นะครับ ก็คือ เราจะให้ ดูว่าพื้นที่ผิวเนี่ยทั้งหมดประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็คือสามเหลี่ยมสี่รูปแล้วก็สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปก็คือเป็นด้านฐาน ถ้าเราหาพื้นที่ผิวครับเราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทั้งสี่รูปแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมมาบวกกัน หรือจากสูตรก็คือว่า เศษหนึ่ง ส่วนสองคูณความยาวฐาน ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานนี่ก็คือ เป็นรูป เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานแล้วก็คูณสูงเอียงนั่นเองนะครับ เพราะว่าทำไมถึงคูณสูงเอียงครับ เพราะว่า พีระมิดนะครับจะเป็นรูปเอียงครับ เพราะว่ามี ยอดแหลมใช่ไหมครับ กลุ่มของกระผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆมีสงสัยไหมครับ ขอบคุณครับ